ก่อนหน้านี้ครับ สปป.ลาวมีการเก็บอัตราภาษีมูลค่าเพิ่มที่ร้อยละ 10 แต่พอมาถึงปี 2021 ที่ผ่านมา รัฐบาลลาวก็มีการปรับปรุงกฎหมายว่าด้วยส่วยสาอากร กระทรวงการคลังจึงมีการแจ้งให้ปรับลดอัตราภาษีมูลค่าเพิ่มจากร้อยละ 10 เหลือร้อยละ 7 โดยเริ่มปฏิบัติมาตั้งแต่เดือนมกราคมปี 2022 เป็นต้นมา อย่างไรก็ตามครับจากสภาวะความกดดันด้านเศรษฐกิจการเงินผู้จัดการธนาคารโลกก็มีความเห็นว่า สปป.ลาวควรปรับภาษีมูลค่าเพิ่มจากร้อยละ 7 ให้กลับมาเป็นร้อยละ 10 ดังเดิมเพื่อเร่งฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศเนื่องจากสปป.ลาวยังต้องเผชิญกับเงินเฟ้อหนี้สาธารณะและขาดแรงสนับสนุน ปัจจุบันสิ่งที่ทำให้เศรษฐกิจของสปป.ลาวกลับมาฟื้นตัวได้มาจากการท่องเที่ยวการบริการด้านขนส่งและการลงทุนจากต่างประเทศครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสำนักงานส่งเสริมการค้าในต่างประเทศณ เวียงจันทน์